เรื่องต่อไปเรื่องอะไร เรื่องที่2ตามชื่อคลิปเลย เรื่องที่2ชื่อเรื่อง สมบัติ เลข ยกกำลัง สมบัติเลขยกกำลังนะครับ
ยินยัง
มีคนคนหนึ่ง
ได้ยินยัง ได้ยินแน่นอน
ทักมาหาครู แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง สมบัติเลขยกกำลัง สมบัติแรกคือ a ยกกำลัง0เท่ากับ1จำข้อสอบตัวนี้ได้ไหม6ยกกำลังลบ4คูณ6ยกกำลัง5คูณ6ยกกำลังลบ1ข้อสอบข้อนี้ได้6ยกกำลังลบ4บวก5บวกลบ1ใช่ไหม ได้6ยกกำลัง0 6ยกกำลัง0เท่ากับ1โอเค สมบัติที่2 a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n เช่น2ยกกำลัง5คูณ2ยกกำลัง2เท่ากับ2โอ้ a ยกกำลัง m บวก n 2ยกกำลัง5บวก7โอ้บวก2เท่ากับ2ยกกำลัง7อันนี้ง่ายๆเนี่ย มีอีก a ยกกำลัง m คูณ โอ้ไม่ใช่คูณต้องเป็นหาร a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n ใช่ไหม เช่น2ยกกำลัง5หารด้วย2ยกกำลัง2เท่ากับ2ยกกำลัง5ลบด้วย2เท่ากับ2ยกกำลัง3นี่ เรียบร้อย คือสมบัติพวกนี้นักเรียนควรที่จะ รู้ไว้นะครับรู้ติดตัวไว้นี้เราลองมาดูข้อสอบสิ ว่าข้อสอบมันจะเป็นประมาณไหน เดี๋ยวครูจะคัดเอาข้อยากๆเลยนะครับคัดเอาข้อยากๆเลย มาครับตัวอย่างครับ ใครที่ เขียนตามอยู่นะครับเขียนตามอยู่นะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับกมลภพนะครับที่รอครูตั้งนานนะลูก มาเลยนะครับมาทันพอดีนะครับเรื่องเลขยกกำลังนะครับ มาลูกมาทำข้อนี้กัน ข้อนี้เราจะใช้สมบัติหลายๆสมบัตินะครับ ข้อนี้เทเข้าไปลูก นี่ เทเข้าไปนี้ได้5ยกกำลัง12เทเข้าไป ได้8ยกกำลัง8ใช่ไหมครับ ยกขึ้นมา ยกขึ้นมา ได้8ส่วน5ยกกำลัง2จากเครื่องหมายจากเลขชี้กำลังที่เป็นบวกเป็นลบนะครับให้มันกลายเป็นบวก นะครับ ตัวนี้ได้5ยกกำลัง12คูณกับ8ยกกำลัง8คูณ8ยกกำลัง2ส่วนด้วย5ยกกำลัง2ตรงนี้นะตรงนี้ดูดีๆนะ5มันทำอะไรอยู่ครับ5มันหารอยู่5มันหารอยู่ เราก็เอาเลขชี้กำลังไป ลบนี่เห็นไหม8มันคูณอยู่ เอาเลขชี้กำลังไปบวกเพราะว่าฐานมันเหมือนกัน นะครับ สุภาเชษ มาเรียนด้วยมาชวนเพื่อนมาครับ1ชั่วโมงนะครับครูสอนประมาณ1ชั่วโมง ครูจะเน้นเรื่องที่เราคิดว่ามันจะได้ นะครับ อันนี้ก็ได้5ยกกำลัง10คูณกับ8ยกกำลัง10หรือ5คูณ8ทั้งหมดยกกำลัง10นะครับข้อนี้นะครับใครทันก็ทันนะครับแคปให้มันทันนะครับ เอาให้มันทันนะครับ ครูว่าเจอแน่นอนนะครับเจอแน่นอนในข้อสอบ มีแน่นอนนะครับข้อนี้ ไม่เหลือนะครับครูว่าต้องโดนแน่ๆ เอาให้ทันนะครับเอาให้ทัน ไปข้อต่อไป ข้อต่อไปครับ 8ยกกำลังลบ1ทั้งหมดยกกำลังลบ2หารด้วย2ยกกำลังลบ5ทั้งหมดยกกำลัง2และมีทั้งหมดวงเล็บใหญ่ๆอีกยกกำลัง2ข้อนี้ครับ เอาทีละตัว เห็นอันไหนก่อนเอาก่อน เอาทีละตัว นะครับสวัสดีครับสวัสดี มาเลยครับธีรนัท มาครับมา หน้าตาคุ้นๆนะเนี่ย ถึงไหนแล้ว อันนี้เทเข้าทีละตัวครับเอาทีละตัวทำทีละตัวที่เรารู้ครับ ก่อนอื่นได้8ยกกำลัง2ใช่ไหมครับ หารด้วย2ยกกำลัง10เพราะว่าเราเทเข้านะครับ เทเข้าไปลบคูณลบกลายเป็น บวก นะครับส่วนยกกำลัง2ตัวนี้ยังเหลือเหมือนเดิมนะลูกยกกำลัง2ที่อยู่นอกสุดยังเหลือเหมือนเดิม นะครับ เราต้องผ่านมันไปด้วยกัน <laughs> นี่ครับ อันนี้ครับ ทีนี้เอาเข้าไปข้างในครับเอาเข้าไปข้างใน ก็จะได้8ยกกำลัง4หารด้วย2ยกกำลัง10มาถึงตรงนี้ฐานมันไม่เหมือนกันมันรวมตัวกันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนจาก8ให้เป็น2ยกกำลัง3ครับ อันนี้ก็จะเป็น2ยกกำลัง3ใช่ไหมครับเปลี่ยนจาก8เป็น2ยกกำลัง3นะครับ ทั้งหมด อันนี้เปลี่ยนจาก8เป็น2ยกกำลัง3นะทั้งหมดลบกำลัง4หารด้วย2ยกกำลัง10โอ้ ตรงนี้นะครับ เรายังไม่คูณนะเนี่ยเห็นปะ เรายังไม่คูณนะครับเรายังไม่คูณ2เข้าไป นี่ยังอยู่ยังอยู่ ทั้งหมดยกกำลัง2ยังอยู่นะเนี่ยยังอยู่ อันที่จริงแล้วเราจะคูณเข้าไปโอ้อันที่จริงแล้วเราคูณเข้าไปแล้วนี่ เราคูณเข้าไปแล้วแต่ครูไม่เปลี่ยนเอง คูณเข้าไปแล้วคูณเข้าไปแล้ว เอา ตรงนี้ตรงนี้ พอเราคูณเข้าไปนี่เห็นไหม คูณเข้าไปนะครับเราต้องคูณ2เข้าไป เราก็จะได้8ยกกำลัง4และก็2ยกกำลัง20นะครับเพราะว่า2คูณกับ10ก็ได้20ตัวนี้2กำลัง20นะครับ จากนั้นเราก็เทค3เข้าไปนะครับ เทค3เอ้ยเทค4เข้าไปเจอ3นะครับกลายเป็น2ยกกำลัง12โอ้ยยอดเยี่ยมจังเลยอยากสอบแล้ว ทีนี้ฐานเหมือนกันแล้วฐานเหมือนกันติดอยู่ในเครื่องหมายหารเอาเลขชี้กำลังมา เอาเลขชี้กำลังมา ลบกันนะครับ ก็จะได้2ยกกำลัง12ลบด้วย20ก็จะได้2ยกกำลัง ลบ8นะครับเรียบร้อย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะเนี่ย เสร็จแล้วไม่มีอะไร นะครับหมดแล้ว ทำทีละตัวที่เรารู้นะครับทำทีละตัวที่เรารู้ถ้าเราไม่รู้นั่นแหละครับคือประเด็น โอเคแต่เราต้องรู้นะครับเราต้องรู้ เราไม่รู้ไม่ได้นะครับเราไม่รู้ไม่ได้ มาครับเผื่อข้อนี้จะเป็นทริคให้ใครได้หลายคนนะครับ4คูณ10กำลัง3ทั้งหมดกำลัง2หารด้วย4คูณ10กำลังลบ1ทั้งหมดยกกำลังลบ2เหมือนที่ครูบอกครับทำทีละตัว นะครับข้อนี้อยู่ในข้อสอบที่หนูเคยเกือบทำผิดนี่เป็นไงใช่แล้วครับบางคนจำได้นะครับ บางคนจำได้ มาครับ เทเข้าไปครับกลายเป็น4ยกกำลัง2คูณกับ10ยกกำลัง6หารด้วย4กำลังลบ2คูณกับ10กำลัง2โอ้เน็ตครูช้ามากตอนนี้ วิ่งเต้ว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  ไม่มาสักที เอาทำไปทีละตัว4กำลังลบ2คูณ10กำลัง2อันนี้มาจากไหนมาจากเครื่องหมายหารครับ เปลี่ยนเป็นเศษส่วนครับ จับคู่ครับ ก็จะได้4โอ้ครูเขียนห่างๆก่อน เขียนให้มันชัดๆ4กำลัง2เดิมลบ 2เพราะว่ามันหารกันใช่ไหม คูณกับ10 กำลังยกกำลัง6ลบด้วย2ใช่ไหมเพราะมันหารกันไง มันหารกันเราก็ได้ประมาณนี้นะครับ เท่ากับ4กำลัง2ลบเจอลบเป็นบวก2บวก2คูณ10กำลัง4 4กำลัง4คูณ10กำลัง4โอเค ก็จะได้2 5 6คูณ10กำลัง4 2 5 6 1 2 3 4 2ล้าน นะครับ2,560,000นะครับถ้าเป็นเงินก็จะรีรีนะครับรีรีมาก โอเค ข้อต่อไป ครับ ดีมากเลยนะบางคนจำได้นะครับ ข้อต่อไป10ยกกำลัง5หารด้วย2ยกกำลัง5คูณ5ยกกำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง2ขั้นแรกครับเทเข้าไปทีละตัว10กำลัง10หารด้วย2กำลัง5คูณ5กำลัง3เนี่ยพอเทเข้าไปแล้วมันจะไปอยู่ตรงนี้ ก่อน นะครับก็จะได้10ยกกำลัง10หารด้วย2ยกกำลัง10คูณกับ5ยกกำลัง6เห็นไหม ยังอยู่ยังเป็นวงเล็บอยู่นะครับยังไม่ได้ไปไหน กับใครทั้งนั้นนะครับ ฐานมัน ไม่เหมือนกันเลยสักตัวเพราะฉะนั้นเราก็ควรเปลี่ยนเลข10กลายไปเป็นอะไร2คูณ5ทั้งหมดยกกำลัง10หารด้วย2ยกกำลัง10คูณ5ยกกำลัง6เปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นเศษส่วนเหมือนข้อที่ผ่านมา ก็จะได้2กำลัง10เทเข้าไปด้วย5กำลัง10ใช่ไหม เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเศษส่วน อันนี้ก็2กำลัง10คูณกับ5กำลัง6จับคู่ ก็จะได้2กำลัง10ลบ10คูณกับ5ยกกำลัง10ลบด้วย6 2กำลัง0คูณกับ5กำลัง4 5กำลัง4ได้เท่าไหร่5กำลัง4ได้625 2กำลัง0ได้1ก็ตอบ625เห็นไหม สบายสบายสบายเรื่องนี้สบายเลย สบายเลย โอเคนะครับ ข้อต่อไป นี่เป็นไง ใครทักมา ข้อต่อไป e x นี่ เธอคงไม่เห็นมันเป็นเลข9ใช่ไหม ไอ้ที่มันอยู่ชิดๆกันแบบนี้เนี่ยคือมันคูณกันนะครับมันคูณกันครูแค่เขียนหลอกๆให้มันแบบ ให้นักเรียนสับสนแค่นั้นเอง ทำไปทีละบรรทัด ใช่ไหม ทำไปทีละบรรทัดขั้นแรกก็ เขียนนี่เลยจะได้ใกล้ๆทำในวงเล็บก่อน a ยกกำลังลบ2คูณกับ a ยกกำลัง5จับเลขชี้กำลังบวกกันได้ a ยกกำลัง3ใช่ไหม b ยกกำลังลบ4คูณกับ b ยกกำลัง2ได้ b ยกกำลังลบ2ทั้งหมดยังยกกำลัง2เหมือนเดิม ยังอยู่เหมือนเดิมไม่ได้ไปไหน หารด้วย a กำลัง3 b กำลังลบ1ใช่ไหมครับ เทค2เข้าไป ได้ a กำลัง3 b กำลังลบ4นี่ถ้าได้ a กำลัง3เหมือนเดิมคือยังไม่เทคนะครับเราต้องเทเข้าไปได้ a กำลัง6หารด้วย a กำลัง3 b กำลังลบ1เขียนใหม่จัดรูป a กำลัง6 b กำลังลบ4ส่วนด้วย a กำลัง3 b กำลังลบ1จับคู่ ได้ a กำลัง6ลบ3 b กำลังลบ4ลบ ลบ1ใช่ไหม ก็จะได้ a กำลัง3 b กำลังลบเจอลบเป็นบวก4ลบ4บวก1ได้ลบ3อาจจะถอดวงเล็บ เพื่อหลอกนะครับ เรียบร้อย เป็นไงข้อนี้มีใครเกือบจะผิดไหม ข้อนี้สบายนะครับข้อนี้สบายเลย โอเคไหมครับ ต่อไป ต่อไปครับต่อไป โอ้หมดแล้ว หน้านี้หมดแล้ว 35คูณ49เท่ากับ5กำลัง m คูณ7กำลัง n จงหา3กำลัง n ลบ m 35 35เกิดมาจาก5คูณ7ใช่ไหม49เกิดมาจาก7คูณ7ใช่ไหม5กำลัง m อันนี้7กำลัง n มี5กี่ตัว5ตัวเดียวมี7กี่ตัว7 3ตัว ดังนั้น3กำลัง n ลบด้วย m ของเราก็ต้องเท่ากับ3กำลัง อะไรอยู่บนหัวเลข5ตัว m ใช่ไหมก็คือเลข1อะไรอยู่บนหัวเลข7ตัว n ก็คือเลข3เราก็ใส่3ไปก่อน ลบออก1เท่ากับ3กำลัง2 3กำลัง2แล้วเท่าไหร่ ง่ายๆ จิ๊บจิ๊บ นะครับจิ๊บจิ๊บ it's a very easy นะครับเหลือเวลาอีกประมาณ20นาทีหรือ15นาทีเราจะเข้าสู่เรื่องเอกนามเอกนามเนี่ยง่ายจะบอกว่าง่ายง่ายง่ายที่สุดง่ายมากๆง่าย ง่ายแห้งง่ายอีหลีง่ายอีหลอนะครับง่ายจริงๆนะครับง่ายมากๆนะครับ ง่ายจนไม่คิดว่ามันจะง่ายขนาดนี้ นะครับ ง่ายมากๆนะครับง่ายมากๆครูไม่คิดว่ามันจะ ง่ายขนาดนี้นะลูก ง่ายจริงๆง่ายจริงๆ มา ต่อไปต่อไปต่อไป ถ้า2กำลัง 2n เท่ากับ16แล้ว n เท่ากับ เท่าไหร่2กำลัง 2n เท่ากับ16 16เกิดมาจาก2คูณ2คูณ2คูณ2ใช่ไหม2คูณ2คูณ2คูณ2คือ2ยกกำลัง4 2ยกกำลัง 2n เท่ากับ2ยกกำลัง4ดังนั้น 2n ของเราต้องเท่ากับ4 2n เท่ากับ4 n ของเราก็ต้องเท่ากับ 2 เนี่ย เสร็จแล้ว โอ้ ง่าย ไม่คิดเลยว่าข้อสอบมันจะง่ายขนาดนี้นะครับ ง่ายมากๆ ง่ายที่สุด ง่ายที่สุดในโลก โอเค ไปเรื่องต่อไปสิ
ฝากทุกๆคนนะครับคอยกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Toey Channel ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับช่องนี้อาจจะไม่ค่อยมีสาระนะครับ แต่ก็มีเรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับ ที่เป็นเรื่องที่มีสาระหน่อยนะครับ ยังไงก็ฝากทุกๆคน นะครับ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องผมด้วย